เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นและก็ตรงกันกับเวลาในประเทศไทยนะครับประธานาธิบดีทรัมป์ครับเข้าพบกับคิม จองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเพียงลำพังเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีที่โรงแรมเมโทรโพลซึ่งเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวในกรุงฮานอย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็รับประทานอาหารค่ำร่วมกันนะครับพร้อมกับที่ปรึกษาคนสนิทของทั้งสองฝ่าย แต่ว่าจนถึงตอนนี้บรรดาสื่อมวลชนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าผู้นำทั้งสองประเทศนั้นจะหารือกันประเด็นอะไรเป็นสำคัญ ขณะที่กำหนดการในวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่มีการเผยแพร่เช่นเดียวกัน แต่ว่ามีข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าผู้นำทั้งสองชาติจะมีการหารือกันอย่างน้อย ห้ารอบครับและก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญน่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้พร้อมๆกับการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนด้วย ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็เข้าพบกับประธานาธิบดีเหงียนฟู่จองของเวียดนาม ก่อนที่จะเริ่มเปิดการประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการที่กรุงฮานอยและก็ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับนายกรัฐมนตรีเหงียนซวนฟุกของเวียดนามด้วย ผู้นำสหรัฐได้กล่าวกับนายกรัฐมนตรีของเวียดนามช่วงหนึ่งนะครับว่าการร่วมประชุมกับเกาหลีเหนือในครั้งนี้จะต้องออกมาประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะว่านายคิม จองอึนเองก็ต้องการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้ก็มีการกล่าวชื่นชมเวียดนามครับซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมว่าทั่วโลกกำลังจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เวียดนามทำและก็ต้องขอขอบคุณเวียดนามที่จัดการประชุมนี้ขึ้นมาด้วย ส่วนความเคลื่อนไหวของคิม จองอึนในวันนี้ไม่พบว่ามีความเคลื่อนไหวในตอนเช้านะครับมีเพียงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือที่เดินทางไปเยี่ยมชมอ่าวฮาลองเบย์ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเวียดนาม โดยในบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เดินทางไปนั้นประกอบด้วยนายคิมพยองแฮรองประธานพรรคแรงงานเกาหลีนายรีโซยงรองประธานพรรคแรงงานเกาหลีเกาหลีเหนือนะครับซึ่งในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ของเกาหลีเหนือกำลังเดินทางกลับก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยกับสื่อมวลชนด้วยครับ